เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mini Cooper เอส อี ซึ่งเป็นตัวไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากรถยนต์ Mini Cooper ภายใต้กลุ่ม บี แอนด์ ดับเบิลยู นะครับผมวันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษ ที่ทุกคนอาจจะจำได้ครับผมเป็นน้องอายจากช่อง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคย
อี วี Girl นะครับผมที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้านะครับผมเพจเขาทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้าแบบครบวงจรนะครับผมมีตั้งแต่รุ่นแบบรถแบบราคาแบบง่ายๆ
สวัสดีค่ะ
ราคาตลาดตลาดยันรุ่นแบบพรีเมียมพรีเมียมเลย แล้วก็เป็นผู้ใช้งานเกี่ยวกับเรื่องเทสลามาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอาจจะชวนมาให้ความเห็นนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนถ้าเกิดว่าดูช่องเราเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าเคยมาเยี่ยมกันแล้วรอบนึงนะครับผมไปตามคลิปอีกทีนึงได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ชวนมาคุยแล้วน่าจะมีความสร้างสรรค์นะฮะผม <laughs> ใช่ครับตั้งแต่ลองรู้สึกไงกับรถคันนี้บ้างครับ
อ่ะไอขอเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมแล้วกัน เพราะว่าไอเคยขับ
รถแบบ
Mini Cooper เอส อี ตัวเก่ามา อันนั้นอะไอรู้สึกว่าเขาจะมีความแข็งกว่านี้
อือหือ
คือรุ่นใหม่เนี้ยเขาเหมือนปรับให้มีความแบบนุ่มนวลขึ้น
นุ่มนวลขึ้นแล้วนะ
กว่ากว่ากว่าอันเก่าเออกว่าอันเก่า
กว่าแล้ว <laughs> โอเคโอเค
แต่ว่า
โอเคโอ้
ถ้าใครยังไม่เคยนั่งมินิใช่ปะจะจะอาจจะยังรู้สึกว่าคันนี้มันยังเป็นความรู้สึก
อือหือ
feeling ที่แข็งอยู่
อืม
คือนุ่มกว่ารุ่นเดิม แต่ว่าถ้าขึ้นมาในคันนี้ครั้งแรกก็ยังจะเป็น
อืม
feeling แข็ง
อืม
เออ
เอาจริงๆนะคือพี่อ่ะก็เคยขับคันเก่าคือของเพื่อน
ค่ะ อ่า
ทีนี้คันนั้นอ่ะแม่งวิ่งได้ประมาณสองร้อยโล
อ่า
บนบนเขาเรียกบนหน้าจอนะแต่พอมันใช้จริงอ่ะมันจะอยู่ประมาณร้อยกลางๆอ่ะซึ่งพอมันโดดมาประมาณสี่ร้อยกว่าแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบเพิ่มเขาเรียกว่าอ่าประสิทธิภาพการใช้งานได้เยอะมากแบบมันไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วพูดตรงๆเลยเสียดายคนที่แบบเอ้ย
ซื้อไปแล้ว
ซื้อรุ่นที่แล้วไปแล้วมากเลยเพราะว่าระยะทางอ่ะมันคูณสองมันไม่ได้เหมือนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเรายังมองข้ามไปได้อ่ะ
อืม
เหมือนรถอื่นที่แบบว่ามันอาจจะเปลี่ยนโฉมไปอะไรเล็กน้อยอ่ะได้อ่าระยะทางไกลขึ้นอย่างเงี้ยห้าสิบโลอย่างเงี้ยเออมันมันไม่ต้องสนใจก็ได้แต่พอจากสองร้อยอ่ะเป็นสี่ร้อยโลแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นก้าวกระโดดที่ค่อนข้างใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่าคันเก่ามันตก
อืม
<laughs> ตกรุ่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือแบบเท่าหนึ่งเลยเนาะใช่ไหม
ใช่เออแล้วเท่าที่ขับเอ่อเท่าที่ลองนั่งคันเก่าดูก็เออมีความรู้สึกคล้ายๆไอแหละว่า
อืม
ว่ามันก็เออออกอาการแนวเอ่อแนวที่ที่ไอพูดแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็ยังมาจบในความรู้สึกอ่าความขับสนุกแบบมินิ
แข็งแข็ง
เหมือนเดิม
อืม
นะครับผมแค่โหมันเป็นรถที่แบบคันนั้นอ่ะร้อยห้าสิบโลแล้วแบบติดอยู่ในเมืองแบบคือแค่แตะขอบ
อืม
outskirt หรือว่าแค่แตะขอบแบบชานเมืองกรุงเทพคือก็ไม่กล้าออกไปไหนต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยมองว่าเออรุ่นเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบอ่าแพ็กเกจที่แบบครบวงจรมากขึ้นด้วยแบบ
อืม
ไอ้พวกอ่ากำลังแบตไอ้พละกำลังขนาดแบตเตอรี่อะไรที่มันแบบ รองรับและตอบโจทย์การใช้งานที่แบบหลากหลายกว่าแล้วกันอ่ะถ้างั้นแล้วในรุ่นใหม่เนี่ยอ่าสเปคมียังไงบ้างครับ แรงม้าแรงบิด
อ่ะโอ้โยนกันอย่างนี้เลย
โยนเลยโยนเลยไม่ทำงานแล้วนะครับผม
คันนี้ก็คือ สองร้อยสิบแปด แรงม้าแรงบิดที่สามร้อยสามสิบ
สองร้อยสิบแปดแรงม้า
นิวตันเมตร
สามร้อยสามสิบอือหือ
เออวิ่งไกลก็คือ สี่ร้อยสอง ดับเบิลยู แอล ทีพี
อืม อืม
ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินาที
หกสิบเจ็ดวินาที
ใช่ แล้วก็แบต แบตอันเนี้ยเพิ่มขึ้น ระยะทางเพิ่มขึ้นใช่ไหม แบตมันก็ใหญ่ขึ้นก็คือ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาว
ห้าสิบสองโลนะครับ
เออ <laughs> ใหญ่ขึ้น
ถือว่าใหญ่มาก
รุ่นเดิม สามสิบสอง
ๆอืม
อืม แล้วก็ราคาถูกลงอีก
ราคาถูกลงเอ้ยรุ่นที่แล้วมันเริ่มเท่าไหร่นะ
รุ่นที่แล้วประมาณสองล้านสามค่ะ
สองล้านสามนะครับผม รุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ
<laughs> หนึ่งจุดหกเก้าเก้า
ใช่ แต่ mark นะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้พวกเกี่ยวกับพวกแบบระบบช่วยการขับขี่อย่างเงี้ยเขาให้เปิดใช้งานเป็น subscription รายเดือน
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าซื้ออ่าเป็นรายเดือนเนี่ย มันจะตกเดือนละประมาณพันสามเก้าสิบ
อืม
แล้วก็จะมีขั้นบันไดแบบหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือน ปีหนึ่งสามปีแล้วก็แบบตลอดชีวิตตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ใช่
ตลอดอายุการใช้งานอ่ะก็จบที่ประมาณเอ่อสามหมื่นก็คือสองหมื่นเก้าเก้าร้อยเออ่แต่ก็คือมีมีใช้งานไปไปตลอดเลยก็คือไม่ต้องคิดหลักๆเลยสิ่งที่หลายๆคนต้องการก็คือไอ้ระบบ
สามหมื่น ใช
cruise control ที่มันแปรผันตามคันหน้าได้อย่างเงี้ยเราจะได้แบบว่าเออกดติดไว้แล้วแล้วก็ปล่อยปล่อยมันทำงานแบบปล่อยปล่อยไหลกลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เออพี่เลยมองว่าแบบความรู้สึกเลยก็คือก็คงแบบว่าซื้อไอ้ตัวแพ็กเกจไอ้สามหมื่นบาทไอ้ตัวท็อปสุดไปเลยอ่ะ
อืม
พี่คงไม่มานั่งตัดบัตรเป็นเดือนเดือนเหมือนค่าโทรศัพท์อะไรแบบนี้มันรู้สึกว่ามันจุกจิกอ่ะคือมันไม่ได้เหมือน
อืม
option แบบอ่าของแต่งในรถอาจจะเป็นที่เป็นของแต่งติดรถยนต์ในรถยี่ห้ออื่นๆอย่างรถญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเขาสามารถเอายอดอะ
อืม ค่ะ
add เข้าไปในค่ารถแล้วก็ไปผ่อนพร้อมกับตัวรถได้เลย
อืม
แต่อันเนี้ยมันต้องมาตัดบัตรเครดิตแยกอีกยอดนึงอีกทีนึงทำให้เราต้องไปกดผ่อนต่อในบัตรเครดิตอีกทีนึง
อ่า อืม
ซึ่งก็เลยมองว่าเข้าใจว่าเขาอาจจะแยกแพ็กเกจกันนะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็น feedback ที่แบบหวังดีจริงๆก็คือแบบเอออยากให้มันรวมไปในรถแล้วก็แบบว่า
รวมไปเลยทีเดียว
เป็น option เสริมในรถแล้วไปผ่อนกับรถได้อะไรเงี้ยไม่ไม่อยากจะซื้อแยกกันมันจะได้แบบว่าเป็นเป็นภาระเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็โอเคแต่ว่า
อืม
บี เอ็ม เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอ่ะเราเปิดไปแล้วอย่างเงี้ยไอ option เนี่ยมันปลดที่ตัวรถมันไม่ได้ปลดตามบัญชี account บี เอ็ม ของเราเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราเอาไปขายต่ออะไรเงี้ยเราก็เอาไปคุยต่อได้ว่าว่าเอ้ยรถคันนี้เราปลดล็อก
อืม อืม
feature นี้ให้แล้วเออก็คือใช้กับรถไปเลยอีกส่วนหนึ่งที่อัปเดตได้ก็จะเป็นไอตัว
อืม
real time map feature อะซึ่งส่วนตัวเรา
อาจจะไม่ได้ใช้อะ
รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ได้อยากจะไปแตะตรงนั้นเท่าไหร่มันถ้าถามส่วนตัวเราอะเนาะของมันติดรถมาแล้วก็ให้ให้มันเลยเหอะเนาะว่ามันไม่ต้องมาเติมมันไม่ต้องมาเติมเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่จบอะหรือไอคิดว่าไงครับในในมุมแบบคนใช้แบบเทสลาอย่างเงี้ยต้องมาคอยปลด
อืม ไอ
feature อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นพี่พี่ชอบเล่น complete car ไงพี่ไม่ชอบมาซื้อเสริมภายหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หนูมองสองแง่นะ รู้สึกว่าแบบก็แล้วแต่คนไงเขาอาจจะไม่บวกมาให้
แล้วแต่คนนะ
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อยากไม่ได้อยากได้แต่อยากได้ราคาถูกลงอ่ะมันก็เป็นอีกอีกอีก
โอเค
option หนึ่งให้เขาเลือกแต่ถ้าบางคนอย่างพี่ฮาร์ดอาจจะแบบรู้สึกว่ามันสะดวกกว่าถูกไหมไม่ต้องการที่ไม่ต้องซื้ออะไรทีหลังอ่ะ
ใช่
เออเนี่ยมันก็มีสองแง่ไงแต่ไอไอรู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนึงเพราะว่าส่วนตัวถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้จริงๆไอก็ไม่อยากซื้อไง
อือฮึ อือฮึ
เออมันก็เลยได้ราคาที่ถูกลง
โอเค อ่าก็ได้ก็ได้ครับก็แล้วแต่ครับผมว่าคุณจะมองไงก็ก็ตามใจเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวถ้าเกิดว่ากลับมามองที่แบบตัวรถน่ะในราคาที่หนึ่งหกเก้าเก้าอย่างเงี้ยถือว่ามันเป็นการเข้ามาจับรถที่อยู่ในแบรนด์
อืม อืม
segment พรีเมียมได้ง่ายมากๆเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะ
อืม
Mini อ่ะไม่มีเคยต่ำกว่าเลขสองหรอกไม่มีทางเออแต่อันเนี้ยเป็นเป็นครั้งแรกที่มันแบบต่ำกว่าเลขสองได้แล้วไม่ใช่ต่ำกว่าแบบธรรมดาเลยนะมันต่ำมาคือล้านกลางอ่ะ
จริง
ค่าไฟแพง ติดโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ติดตั้งกับ เอซ มาตรฐานสูง จบงานไว ไม่ทิ้งงาน มีระบบดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้โซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ค่าไฟโรงงานปีละเป็นแสน ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ เอซ วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษจากผู้ติดตาม Carnest โทร ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า หรือ ไลน์ at acess Ace System and Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
ถ้าถามผมการขับขี่เนี่ย จริงๆอ่ะมันก็มีหลายโหมดมันก็มีโหมดโกคาร์ทโหมด Core ที่เป็นโหมดธรรมดาหรือว่าโหมด Green ที่เป็นโหมด eco นะซึ่งในแต่ละโหมดอ่ะก็จะอาการแตกต่างกันในโหมด
อืม
Green เนี่ยก็คือไอ้คันเร่งเนี่ยมันก็จะแบบเบาๆหน่อยในเชิงที่ว่าเออเหยียบแล้วมันอาจจะไม่ค่อยออกแต่ว่ามันจะเป็นรูปนกมันก็จะแบบว่าตื้อๆนิดนึง
อืม
นึกออกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเหยียบเข้าไปเลยอ่ะเพื่อแซงหรืออะไรเงี้ยมันจะขึ้นรูปไอ้เสือวิ่งอย่างเงี้ยก็คือมันก็ยังจ่ายพลังงานให้อยู่ในขณะที่ฉุกเฉินไม่งั้นถ้าเกิดว่ามากักเราในในขณะที่เราอยากไปไวอยากเร่งแซงให้ขาดอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เดี๋ยวมันจะซวย <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่พ้น
อืม
เออก็ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตัดขึ้นไปโหมดแบบว่าโหมดเอ่อโหมดที่เป็นโหมดโกคาร์ทเลยอ่ะหรือว่าโหมดขับสนุกอ่ะ ก็ไอ มันจะมีเสียงวู้ฮู้ขึ้นมาให้นะครับผม
อืม
ซึ่งมันก็จะปรับในเชิงของว่าไอ้คันเร่งเนี่ยมันก็จะจ่ายกำลังได้เร็วขึ้นก็กดแล้วติดเลย
อืม อ่า
แล้วก็จะเพิ่มซาวแท็กแล้วก็จะปรับเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยหรือว่าอัตราทดพวงมาลัยปรับถ่วงพวงมาลัยให้แบบขับสนุกขึ้นแบบ
อืม
ขึ้นเยอะมากๆคือตอนแรกอ่ะเราขับตัวโหมด Core ที่เป็นโหมดธรรมดา
ค่ะ
คือพวงมาลัยแทบไม่รู้เรื่องเลยคือมันหวิวมากอ่ะนึกออกปะ
อืม
เออแต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันมันมันเติมการทดพวงมาลัยให้แบบว่าเออเราสัมผัสได้ว่าแบบเราใส่พวงมาลัยไปเท่าไหร่แล้วแบบเวลารถมันโยกย้ายโยกขวาอะไรเงี้ยเออมันมันบอกถึงอาการตัวรถได้ดีมันตอบสนองกับคนขับได้ดีขึ้นแต่ในโหมด
อืม อืม
Core มันจะด้านๆนิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ไม่ต้องเสียโฟกัสในการขับขี่มากก็ถือว่าเขาเรียกว่าก็ถือว่าโอเคมากๆเลยในเชิงของว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าโค้งไปแล้วแล้วเราเดินคันเร่งในโค้งหรือเติมคันเร่งอย่างเงี้ยเสถียรภาพตัวรถอ่ะดีมากๆนึกออกว่าเออก็คือสัมผัสตัวรถกับเสถียรภาพตัวรถการใช้งานให้ขับขี่สนุกขับขี่มั่นใจเออขับขี่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบเออแบบดีมากเลยนะในความหมายพี่อะแต่ว่าพี่ก็ยังรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
มันติดขัดในเชิงที่ว่ามันได้มิตินั้นมิติเดียวจริงๆอะ
อ่า
คันนี้ผมรู้สึกว่า มัน add เกี่ยวกับเรื่อง torque steer เข้ามาด้วย ซึ่งปกติในรถไฟฟ้า อาการที่ล้อมันกระชากพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นในมินิตัวน้ำมัน ทีเนี้ยพอมันมาเป็นไฟฟ้าแล้วอะโดยธรรมชาติแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้น แต่เหมือนแบบเขาเหมือนแบบว่าเออเติมแต่งหรือใส่กลับเข้ามาให้ให้มันมีอาการตรงนั้นคนที่แบบใช้มินิมาอยู่แล้วอ่ะจะได้ไม่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอ่ะถ้าจะเอามาเป็นรถอเนกประสงค์นั่งสบายอันนี้แบบไม่ได้เลยอ่ะแบบไม่ใช่เลยถามอันนั่งหลังรู้สึกไงมันดูเหนื่อยอ่ะเออเพราะว่าขนาดพี่อ่ะใช้ประสบการณ์เอ้ยดูโหงวเฮ้งแล้วนั่งหลังคันนี้น่าจะแบบน่าจะดุดันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไอไปนั่งเถอะก็เลยไอว่า
อ่า อืม มันค่อน ใช่ อ่า อืม ก็ <laughs> ก็คือตอนไอนั่งหลังอ่ะก็จะมีความแบบถ้าแบบพี่ฮาร์ดกดแรงๆหรือแบบเปลี่ยนเลนไวๆอย่างเงี้ยข้างหลังจะมีความแบบโค้งๆโค้งๆแล้วก็มีความดึงดังนิดนึงตึงตังหน่อยๆเอาง่ายๆมินิยังไงก็เหมาะกับสองคนหน้าอยู่แล้วอ่ะข้างหลังก็ไม่ได้เชิงว่าจะสบายจ๋าขนาดนั้นถ้าคุณนั่งจากกรุงเทพไปแบบเชียงใหม่อย่างเงี้ยไม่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 ได้ <laughs> เออ
อือฮะ อืม อืม โค้งเลยใช่ไหมอือฮึ อืม อืมอืม แตก ระเบิดชัวร์นั่งหลังอะไม่ได้แน่นอนอืม
แต่ไอว่าถ้าแบบกรุงเทพชลบุรีกรุงเทพ
อือฮึ
อยุธยาอะไรเงี้ยยังพอไหว
พอไหว
เออยังยังแบบ
พอไหว
เราโอเคที่จะไปถึงตรงนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแก่ขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แบบ
แก่ไม่ไอว่าไม่ได้
ไม่ได้ <chuckles> บ่นแน่นอนอ่ะอืม
หมายความว่าถ้า เออใช่แบบถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายหรืออะไรเงี้ยให้เขามานั่งหน้าดีกว่า
เออ เออเออ
เออแล้วเราเราลูกหลานเนาะเสียสละไปนั่งข้างหลังดีกว่า
เสียสละนั่งข้างหลังเออใช่เพราะว่าคือถ้ามารถทรงเนี้ยพี่มั่นใจเลยว่าคนแก่ในบ้านอ่ะขับแค่หกสิบก็บ่นแล้วทำไมขับเร็วจังอ่ะเพราะว่า
อืม
คือสัมผัสเท่าที่ดูอ่ะจากล้อหลังที่มันแบบดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันน่าจะแบบว่าเกิดอาการรำคาญได้ง่ายเพราะรถมันจะคอยจะกระเด้งกระเด้งกระเด้งจะคอยจะดีดดีดดีดตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออก็เลยมองว่าแบบมันไม่ใช่รถแบบรับส่งเลยอ่ะเออแต่น่าแปลกใจที่ถึงแม้ว่าเห็นว่าเป็นสองบวกสองอ่ะ
อืม
ข้างหลังอ่ะพื้นที่มันนั่งกันพอนะ
ใช่พอมากๆถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะไอสามารถเข้าไปนั่งด้านหลังได้แบบสบายมากขึ้นอะรู้สึกว่าพื้นที่
อืม
legroom หรือว่า headroom อะไรเงี้ยเหลือเยอะมากขึ้น
อืม ไม่เพราะขนาดพี่สูงแบบแบบร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วไอก็นั่งต่อได้อ่ะมันก็เลยแบบมิติตัวรถมันเหมือนจะเล็กนะแต่แบบพอเข้ามาความโอ่โถงข้างในอ่ะ
เออ อืม
มันไม่ได้แย่อ่ะ
อืม
เป็นคันอื่นนั่งไม่ได้เลยเว้ย
ใช่ อันนี้อันนี้ดีเลยแหละข้างหลังอะหมายความว่าพื้นที่ที่เหลืออะ
อืม
แต่ถ้านั่งใช้งานจริงก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่คนด้วยอยู่อยู่ที่คนขับด้วยไอ้ว่านะ
อือฮึอือ
ถ้าแบบขับเวียนหัวหน่อยๆข้างหลังก็ยิ่งเวียนเข้าไปใหญ่
สำหรับเรื่องแบบฟีเจอร์ภายในนี่เรามีมีอะไรบ้างครับ
ก็มีก็เชื่อม Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เนาะ
อ่าฮะ
หน้าจอตรงเนี้ยเวลาเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปด้วยแล้วก็มีน้องเนี่ยสไปซ์
อือฮึ
ก็คือเหมือนตัวช่วยแต่นี้ก็คือต้อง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 ซื้อ option เพิ่มถึงจะมีน้องเขาเข้ามา
อ๋อ อือฮึอือฮึเป็น
อืม
assistant ใช่ไหมซึ่งข้างในอ่ะเอาจริงๆก็คือมันก็จะมีจอพิซซ่าตรงกลางอันหนึ่งนะครับเป็นเออแล้วก็จะมีไอไอไอแผ่นแบบ head up display เหมือน Mazda แบบ
อ่า
Mazda สองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้เหยียดอะไรกันนะแต่หมายถึงว่าเออการ เอ่อจัดวางเนี่ยของตัวจออ่ะมันมันก็คล้ายๆเอ่อรถญี่ปุ่นที่ที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยมองว่าความรู้สึกนะบางทีอ่ะเวลามันมีจอเดียวตรงกลางอ่ะมันอาจจะแย่งหน้าที่กันเยอะมากแบบตอนที่เราใช้มาเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้
อืม
Apple CarPlay หรือ หรืออะไรแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่เห็นฟีเจอร์ตัวอื่นที่จอมันจะโชว์อะ
อืม
นึกนึกออกไหมมันก็จะไปโชว์แค่ข้างบนกับการปรับแอร์ให้อย่างเดียว
อืม
ซึ่งส่วนตัวก็มองว่ามันก็โอเคที่รถบางคันอ่ะพอมันปรับมาเป็น Apple CarPlay ใช่ปะมันเป็น
ค่ะ
Apple CarPlay ทั้งใบเลยอ่ะแล้วพี่ต้องกดออกจาก Apple CarPlay เพื่อไปแบบว่าไปไปเลื่อนแอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยมองว่าก็อาจจะใช้เนของตัวรถแทนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าพอใช้เนของตัวรถแล้วพอแบบใช้ควบคู่กับ Apple CarPlay ที่เป็นตัว Spotify อ่ะบางทีถ้าเกิดว่ามันมีเตือน Apple CarPlay อ่ะมันก็จะออกจากเนตัวรถมาหา Apple CarPlay
อืม
อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันมันมันแย่งพื้นที่เออมันมีมันมันแย่งพื้นที่กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันซ้อน อืม
ขอพักเบรกสักครู่ เพราะว่าตอนนี้เรามีกาแฟคั่วขายใน Shopee แล้วนะครับ เรามี สอง ตัวเป็นกาแฟจากแม่จันใต้ทั้งคู่ Daily Driver จะเป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้ม ชงเอสเปรสโซ่อร่อยมาก และอีกตัวหนึ่ง Sunday Morning จะเป็นคั่วกลาง Honey Process กลิ่นหอมหวานชัด และกลิ่นช็อกมาเต็มๆ สำหรับใครที่สนใจ คิว อาร์ Code Shopee บนหน้าจอ หรือคลิกลิงก์ที่ใน pin comment หรือ description ได้เลยครับ
การตกแต่งภายในก็โอเคนะพี่ฮาร์ดว่าไง
การตกแต่งภายในส่วนตัวมองว่าไอตัวไอฐานพวงมาลัยอ่ะแปลกเพราะว่ามันพี่ไม่เคยเห็นรถที่ไหนที่แบบว่ามันมันมันคาดแบบผ้าผ้าตรงกลางเนี้ยแต่ถามว่ามันมีมันส่งผลกระทบอะไรต่อการใช้ชีวิตและการนี่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่นะแต่แค่แบบว่าเพิ่งเคยเห็นแล้วกันใช้ว่าเป็นความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอร์อ่ะบางทีอ่ะที่อายบ่นอย่างเงี้ยเรื่องแอร์ที่มันปรับมาด้านขวาอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าอาจจะไม่ถึงจุดที่อายต้องการปะหรือว่าตรงกลางเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องแอร์
อืม ถูก คือ คือตอนขับใช่ไหม
อ่าฮะ
คือตอนคนนั่งอะตรงเนี้ยโดนโดนแอร์ได้ถูกต้องตามตำแหน่งที่ไอชอบแหละ แต่ว่าตอนไอขับอะ
อ่าฮะ อือฮึ
คนขับจะมีแอร์ฝั่งขวากับตรงกลางตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป่าเป่าโดนแค่หน้าทุกคนมันไม่ถึงตัวไอแอร์มัน
ใช่ องศามันไม่รับกับทุกส่วนของเราใช่ไหม
เออ ถูกองศาของแอร์ด้านซ้ายตอนขับอะมันจะมีความแบบขึ้นหน้าไปหน่อย
อืม
อยากปรับลงก็ปรับไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันแบบมันแอร์มันขึ้นมาจากข้างบนอย่างเงี้ยทุกคน
อือฮึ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 ภายในส่วนตัวก็ก็มองว่ามันออกเป็นแนวผ้าไปหมดเลยนะแบบว่าเป็นแบบว่ารู้สึกว่าใช้ใช้ผ้าค่อนข้างอ่าใช้ผ้ากับพลาสติกค่อนข้างอ่าค่อนข้างเยอะส่วนตัวเป็นคนชอบแนวแนวแบบหนัง
อืม อ่า อืม พี่อาร์ตอย่างงี้ถ้าแบบเอาเอาแบบเราทาลิปมาอย่างเงี้ยผู้หญิงแล้วลิปมันติดนิ้วอย่างเงี้ยแล้วเผลอไปโดนอย่างเงี้ยมันจะเอาออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ใช้น้ำยาล้างรถจาก Carnest นะครับผมก็กำลังจะมี่
นี
ออกมาขายเร็วๆนี้นะครับผมรบกวนทุกคนช่วย
<chuckles>
subscribe อ่าลิงก์ Shopee ของเราด้วยนะครับผมครับ
เอออันนั้นแหละก็คือมันจริงๆก็คือออกใช่ไหมพี่อาร์ตแต่อาจจะต้องขัดหน่อยอ๋อ
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพราะยังไงความเป็นผ้ามันมันมันซับแบบคราบอยู่แล้วอ่ะเออมันไม่ได้แบบเลอะที่ผิวแบบแบบหนัง
ค่ะ อืม
คุยมันตั้งนานเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องหน้าตาของคันนี้เลยครับ
อืม
<laughs> คิดยังไงกับหน้าบ้างครับพี่รู้สึกว่าเหมือนมาสด้าสองกับลูมินรวมกันอะฉางอันลูมินอะ
อืม ก็มีความคล้ายๆกันอยู่มีความตากลมๆเนาะ
ใช่
มีตากลมๆแล้วก็ถ้าถ้ายิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนไฟข้างหน้าให้เป็นแบบมีขีดตรงกลางอีกอะก็จะคล้ายๆอยู่นิดนึง
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่ามันจะมีสามโหมดอะเนาะหลักๆแล้วอะก็จะมีโหมดแบบอ่าเปิดหมดเลยทั้งขีดทั้งกลมเปิดแค่ไอตัวเป็นคลาสสิกก็คือเป็นตัวกลมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ อืม
หรือว่าเปิดตัวอ่าเปิดตัวที่เป็นขีดๆอย่างเดียว
ขีดขีด
คืออันนี้เราก็เป็นเรื่องแบบ presentation ของเราได้เลยเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเป็นคนเล่นที่แบบเป็นสายมินิจริงๆคงจะชอบเป็นเหมือนเป็นไฟกลมมากกว่าเป็นคลาสสิกอะนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนอัตลักษณ์มินิที่แบบว่ามันมันมัน
อืม อืม
carry มานานแล้วแล้วแต่คนชอบเลยแต่ส่วนตัวชอบไอ้ขีดๆมากกว่าเพราะว่าทำให้ตามันดูซนขึ้นอะ
เออใช่ดูเป็นอาตี๋
เออ คือใช่คือคือถ้าไม่รถเท่นะก็ต้องรถซนไปเลยไม่ชอบอะไรที่มันติดตรงกลางอะแบบพวกแบบ
<chuckles> ค่ะ อ่า
เอ เอ็กซ์ ห้าอย่างเงี้ยนี่ไงแต่แต่
แล้วชอบไหมพี่อาร์ตชอบแบบแบบหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
ไอไอหน้าแบบเนี้ยหน้าโอเคหน้ามันขายพี่ได้เพราะว่าเออไฟหน้าที่มันเปลี่ยนลูกเล่นได้แหละเออแต่ว่าข้างหลังอะรู้สึกแปลกคือ
ค่ะ อ่าฮะอ๋อเออเออเออใช่ แปลกตรงไหนคะ
คือไม่รู้ดิไอไอตัวไอตัวไฟหลังอะครับไอตัวไฟหลังที่ที่เป็นธงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นแผ่นมาเลยป่ะเหมือนเป็นแผ่นแบบโดดๆมาเลยแล้วแบบว่ามิติลูกรูปลายอะไรภายในอย่างเงี้ยมันไม่ได้มี
อ่า อืม
สาม ดี เอฟเฟกต์อะไรแบบเหมือนมินิตัวพวก Countryman อะไรเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบเขาเล่นง่ายไปหน่อย
อืม
อ่ะ topic สุดท้ายที่จะชวนคุยนะครับผมไปก็คืออ่ะเมื่อขับเทียบกับอ่ะ อี เอ็กซ์ สามสิบ อะไรที่แบบแนวแนวรถที่คนเขามองควบคู่กันไปอย่างเงี้ยเนาะในเชิงที่เป็นรถหรูราคาแบบอ่าล้านกลางถึงปลายอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับพวก Seal บี วาย ดี Seal หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอันนั้นน่าจะเป็น segment ที่แบบเออเป็นรถใหญ่แล้ว
อืม
คิดว่าไงบ้างครับเราเราเรามีใครบ้างแล้วก็แบบมีใครน่าสนใจแล้วไอ้คู่แข่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกับคันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่คล้ายๆแล้วก็ราคาใกล้ๆกันเลยก็ต้องเป็น อี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นแหละ
อือฮึอือฮึ
ถูกก็คือสำหรับไอนะมันแล้วแต่ target เลยอะพี่พี่ฮาร์ดเพราะไอรู้สึกว่าอันเนี้ย คือ character อะจะไม่เหมือนกันสมมุติเป็นไอกับพี่ปัง
อือฮึ
พี่ปังจะออกแนวจี๊ดจ๊าดคือมันจะดูออกเลยใช่ไหมว่าแบบ
เข้าใจครับ
character พี่ปังอาจจะเหมาะกับมินิส่วนไออาจจะออกแนวแบบมินิมอลสีเรียบๆหน่อยไออาจจะเป็นเหมาะกับถ้ามองไออาจจะรู้สึกว่าเหมาะกับ
ครับ
อี เอ็กซ์ สามสิบ มากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือ
อือฮึอือฮึ
อยู่ที่ character คนแล้วก็การขับขี่
อืม
ของมินิอ่ะไอก็รู้สึกว่าขับสนุกกว่าของวอลโว่นะ
ครับ
อันนั้นจะออกแนวแบบเรื่อยๆกว่าชิลๆกว่าสบายๆแบบ
ของอีเอ็กซ์ สามสิบ ใช่ไหม
ถูกถูก
เออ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 
แต่อันนี้จะเน้นแบบขับสนุกคนที่แบบเปรี้ยวๆซ่านิดหน่อยอะไรอย่างงี้เอออยู่ที่ character คนแต่
ไม่แล้วด้วย อี เอ็กซ์ สามสิบ อ่ามันเป็นแบบสี่ประตูด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพื้นที่เก็บของก็น่าจะเยอะกว่านี้ไหม
เยอะกว่าไหมอะจำไม่ได้อะแต่ว่าพื้นที่ด้านหลังอะอย่าง อี เอ็กซ์ สามสิบอะยังไงก็คือรู้สึกว่าเข้าได้สี่ประตูใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะสะดวกกับคนที่แบบใช้งานมากกว่าอันนั้นอาจจะนั่งได้สี่คนแบบถนัดกว่าคันนี้ก็ได้
อืม อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึสำหรับคนที่สนใจนะครับ
อืม
Mini Cooper เอส อี ก็เนี่ยก็ไปทดสอบไป test ของตัวคุณเองได้นะครับผมอาจจะไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ครับผมไปเรียนรู้ไปรู้จักกับตัวของคุณเองที่โชว์รูมอ่ามินิทั่วประเทศได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องอายนะครับผมที่มาช่วยให้ความเห็นอ่าช่วยแนะนำกันแล้วก็มาให้ประสบการณ์เกี่ยวกับการขับรถไฟฟ้าของเรานะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ฮาร์ดด้วยนะคะ
เย้
เออ
ใครช่วยช่วยกันขายของนะครับผมดีนะครับผมช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ไปกดไลค์
<laughs>
subscribe ช่อง อี วี Girl ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ